ครบรอบ 73 ปีคณะกรรมการ THAICID จับมือกรมชลประทาน สมาคมศิษย์เก่าวิศวกรรมชลประทาน ในพระบรมราชูปถัมภ์เครือข่ายสถาบันการศึกษาหน่วยงานราชการและเอกชน เปิดเวทีสัปดาห์เครือข่าย THAICID เพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างบูรณาการ ประจำปี 2566 พร้อมจัดแสดงนิทรรศการและการสาธิตเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรม จากเครือข่ายกว่า 25 หน่วยงาน โดยได้นำเสนอภายใต้หัวข้อ การขับเคลื่อนงานชลประทานและการระบายน้ำแบบสมาร์ท สนับสนุนกลไกการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อความยั่งยืน และเป้าหมายการบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอน โดยการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลกเป็นโจทย์ที่ท้าทายทั้งประเทศไทยและทั่วโลก จากการตื่นตัวของทุกภาคส่วนจะเป็นพลังในการร่วมมือกันขับเคลื่อนภารกิจสำคัญในด้านต่างๆ ซึ่งการจัดแสดงนิทรรศการและการสาธิตเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรม เป็นผลงานจากเครือข่ายกว่า 25 หน่วยงาน รวมทั้งการจำหน่ายสินค้าเกษตรและสินค้าโอท็อปอีกด้วย
ครับสวัสดีครับแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน นะครับวันนี้เป็นการจัดงานเครือข่าย เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ของไทย ICID หรือ THAICID กับคณะกรรมการด้าน ชลประทานและระบบระบายน้ำของประเทศไทย เราเป็นหนึ่งในสมาชิกครับสมาชิก ของประเทศกับครึ่งโลกเนี่ยเป็นสมาชิกของ ICID นะครับที่มีวัตถุประสงค์ในการดูแลเรื่องการชลประทานและการระบายน้ำในเชิงวิชาการ นะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ประเทศไทยเป็นหนึ่งใน 11 ประเทศที่ก่อตั้งมานะแล้วก็ ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ THAICID ได้จับมือกับองค์กรทางด้านน้ำหลาย ๆ องค์กร เช่น สมาคมศิษย์เก่าวิศวกรรมชลประทานในพระบรมราชูปถัมภ์ นะครับ คณะกรรมการด้านน้ำและระบบนิเวศในนาข้าว นะแล้วก็สถาบันการศึกษา สมาคมศิษย์เก่าวิศวกรรมชลประทานนี่ก็จะเป็นการจัดงานต่อเนื่องนะฮะ วันแรกเนี่ย THAICID ก็จะเป็นเจ้าภาพใหญ่ เราจะมุ่งเน้นพูดคุยกันในเรื่องของ SDG นะครับการพัฒนาแบบยั่งยืน แล้วก็ BCG model นะครับคือดูด้าน Bio ด้านเอาของเสียมาใช้นะครับแล้วก็ด้านของ Green ไปจบที่ความยั่งยืน นะ พอวันที่2เนี่ยสมาคมศิษย์เก่าก็จะเป็นเจ้าภาพหลัก ก็เอาทฤษฎีในวันแรกเนี่ยมาพูดในเชิงปฏิบัติเลย นะครับว่ามาเสวนากันระหว่างนักวิชาการว่าสิ่งที่ BCG จะทำเนี่ย ประเทศไทยควรจะเดินหน้าอย่างไร องค์กรไหนควรจะเกี่ยวข้องก็จะมีวิทยากร ชั้นนำมาร่วมเสวนา พอวันที่3เนี่ยอินเดฟไทยก็จะเป็นเจ้าภาพนะครับคณะกรรมการด้าน น้ำและระบบนิเวศในนาข้าว เราก็จะมาพูดถึงตัวอย่างเลยนะครับการทำนาแบบใช้น้ำน้อยทำนาเปียกสลับแห้ง ซึ่งเป็นโมเดลที่ท่านอธิบดีหรือท่านประธาน THAICID พูดในหอประชุม สักครู่ นะครับว่าทำแล้วดี ทำแล้วลดการใช้น้ำทำแล้วโลกสีเขียว ทำแล้วลดต้นทุนทำแล้วลูกหลานไม่ทิ้งผืนนากลับมาดูแล พื้นที่ชลประทาน ครับอันนี้เราก็จะคุยกันในวันที่3ส่วนวันที่4และวันที่5เนี่ยก็จะพูดถึงแบบจำลองต่างๆที่กรมชลประทานแล้วก็สถาบันพัฒนาการชลประทานนี่ก็จะเอาตัวอย่างมาโชว์ นะครับว่าเราเคยซื้อแต่ซอฟต์แวร์จากเมืองนอกมาเรื่องของการจัดการน้ำเนี่ยตอนนี้คนไทยจะทำกันเอง นะครับร่วมกันระหว่างหน่วยราชการแล้วก็สถาบันการศึกษา เพราะฉะนั้นตลอด5วันของงานเนี่ยเราจะมีการพูดคุยกันในหอประชุม ชูชาติรวมถึงการถ่ายทอดไลฟ์สดด้วยให้ผู้ที่สนใจนะครับ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน รวมถึงมีการจัดนิทรรศการในห้องนี้ จากทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงก็จะมีสินค้าเกษตรมาวางขายทางด้านนอก ในตลอด5วันนี้ก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปโดยจะมีกลุ่มเกษตรกรนี่มาค่อนข้างเยอะ วันหนึ่งประมาณ150คนนะครับที่จะเข้ามารับรู้ ว่าการชลประทานและการระบายน้ำเนี่ยทิศทางควรจะเป็นอย่างไรเพื่อมุ่งไปสู่ BCG โมเดลครับต้องครับแล้วก็เชิญมาที่สถาบันพัฒนาการชลประทานกรมชลประทาน ตั้งอยู่บริเวณอำเภอปากเกร็ดนะครับตรงข้ามวัดชลประทานที่จอดรถเรากว้างขวางนะฮะสะดวกสบาย
จริงๆเราตั้งเป้าความประสบความสำเร็จของนิทรรศการนี้ยังไงบ้างครับ
ก็อยากจะให้เกษตรกรนักวิชาการและก็หน่วยราชการเนี่ยได้เข้ามาดูในนิทรรศการนี้ นะครับแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน บางท่านอาจจะสืบต่อกันเลยนะครับมาติดต่อกับบริษัทห้างร้านหรือหน่วยราชการในการเอาไปใช้งานจริง โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรเนี่ยถ้ามาเห็นเทคโนโลยีอะไรบางอย่าง นะครับก็อาจจะสนใจเอาไปขยายผลต่อครับ งานใน5วันเนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างเปิดนะครับเราไม่ได้จำกัดว่า จะต้องลงทะเบียนชัดเจนถึงจะเข้า walk in เข้ามาได้เลย นะครับโดยเฉพาะนิทรรศการในห้องเนี้ยนะครับมีแอร์เย็นสบายแล้วก็มีอาหารการกินมาช้อปปิ้งมาเดินดูมารับโบรชัวร์ต่างๆ และสนใจท่านก็สืบต่อ ขอเป็นเครือข่ายขอความรู้ขอ คุยกันในอนาคตได้ต่อครับ